มันด่าอย่างนั้นวะ
จมเตรียมจมเตรียม <laughs> อยากได้ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เอสโตเนีย
เอสโตเนีย เรากำลังจะไปไหนกันคะ
เก่าของเอสโตเนีย
ไปไหนไม่รู้อยากกินเบียร์
ว้าว หิวกินเหมือนส้วม
ติดแล้วเห็นไหมหมอบอกไม่เชื่อ
อ้าวเบียร์ต่างประเทศอร่อยมาก
เขาอยากชิมแต่ละประเทศ
เบียร์แต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเลยอยากเข้าใจป่ะ มันก็เหมือนผมชิมธรรมดานั่นแหละ
ตอนนี้เราอยู่ใจกลางจัตุรัส
ผมไม่ได้อยากว่าแบบว่ากูต้องกินเบียร์ตลอดเวลาอะไร
คนเยอะมาก sorry เขายืนคุยอะไรกัน
เลนส์แม่งใช้คุ้มดีจริง
ปะเดินหน้า คือเหมือนเคยมาแล้วความรู้สึกตอนมายืนอยู่ในทาริน ใช่ น่าจะคนละ สองจุดห้า ยูโร
ๆไปเด็ก หมอมันจะเดินขึ้นไหวไหมวะ
ตัวเองช็อกโกแลตที่เขาเอามา welcome เรา
หรอ หมอมันจะเดินขึ้นไหวไหมวะ
เขาจะให้ขึ้นหรือเปล่า
หมอมันเดินขึ้นไหวไหม
เขาปิดหรือยัง ตัวเอง ที่เราไปแล้วไปซื้อที่จีน
เห็นละ
ไอ้ตุ๊กตา เห็นหน้าต่างไหมคะ Baltic Amber อยากจะขึ้นไปข้างบน
โอเคกูกินนี่แหละ
เขาบอกว่า
ครับ
เสียค่าขึ้นด้วยไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใกล้ๆ โอ้ Opening หนึ่ง June ถึงสามสิบเอ็ด August อดนะคะ อดขึ้นไปข้างบน ดูประตูไปก่อน ไปข้างบนไม่ได้แล้วก็มองจากข้างล่างขึ้นไป แม่ลูกหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ว้าว สวย คนที่นี่เขาหุ่นดีกันทุกคนเลย
เข้าได้ไหม
เข้าไม่ได้ เขาเปิดตั้งแต่หนึ่ง June ถึงสามสิบเอ็ด August ต้องมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เปิดทุกวันที่หนึ่งถึงสิบแปด
ที่ไหน
ที่นี่
ต้องมาต้นเดือน
เอ้ย แล้วนี่เขารอขึ้นอะไรกันเหรอ ซุปเหรอ ของกินใช่ปะ
ของกิน
อ๋อ
ผมมาอยากลองไหม
อยากกินพิซซ่าเตาไปกินนู่นดีกว่า เห็นไฟผุบๆ บรรยากาศน่า
ไวน์ไลบรารี
น่ากินเบียร์
ไวน์ไลบรารี
จริงๆถ้าเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นเขาไม่รู้ว่ามันจะตั้งเต็นท์ตรงนี้หรือเปล่า
ลองอะไรแม่
ไม่รู้ว่าจะลองอะไร
กิน
นี่มาม่าเห็นเขาสั่งเป็นแบบซี่โครงแกะ
อยากกินนะมามะ
แกะแบบ
กินแกะเนาะ
กินก็กินเนี่ยลองดู
เฮ้อหาก่อน ร้านไหนมี ตัวเองมาอยากกินซี่โครงแกะ
นี่นี่นี่มันเป็นโถโถนี่คืออะไร
เหมือน เหมือนซุปสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ย นี่ไง นี่ไง
อ๋อ
มีอะไรบ้าง โอ้ย หนูเห็นแล้วหนูอิ่มอ่ะ hot spicy chicken ปีกไก่ ไอ้นี่ก็น่ากินเนาะ
สิบเอ็ด
crispy นี่ไง lamb with
สิบห้า
สิบห้า
หกร้อย
ชีเสีย
หกร้อย
แกะใส่งา
มันเป็นไรกินด้วยกัน
อยากกินซี่โครงอ่ะมา เดินหาซี่โครงกัน
นี่มันเนื้อเหรอ
นี่มันเขาทำเมนูไปแล้ว มัน crispy
คิตตี้แปลว่าอะไร
ให้ซี่โครง
หลิวคลิงตอน
มีปะ
We have noodles, fried rice, some chicken, lamb, pork, pizza, pasta.
ไป
โอเค thank you lamb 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 lamb
ร้านอาหารอินเดียเนาะ
อ้าวตัวเองถ่ายให้หน่อย
รถแม่ง
เร็ว
อารมณ์ไปก่อนรอบเรานี่ถ่ายติดรถนี่สวยนะ
ตั้งอย่างเงี้ยเหรออย่างนี้ปะ Hot wine อ๋อ เฮา
นี่ ไอริส
อังกฤษ
เมื่อกี้อินเดียที่เราไปถามมา
Irish Bar and Grill ไปดู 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 ไปดู
ไปแล้ว
Lamb lamb lamb
Main course grilled chicken
Main course
เขา panini
Fish and chips แบะปา นีนี่
fish and chips นี่อาหารประจำชาติอังกฤษเบเกอร์
ปานีนี่ไอเนื้อหมุนนะนะ
beef fillet chop ไม่มี lamb ไป
Hello there.
Hi.
Some drinks? Hungry? Thirsty?
นี่
I need lamb ใช่ปะนี่ไง ใช่ ปะ
Do you have uh, this is a lamb?
Yeah.
ไม่บอกราคาด้วย
Loin of lamb เอ้ยแต่
It's
rack of lamb
yeah.
อืม
Start egg egg eggplant นี่อะไรนะ ไข่กินไหมเดินดูก่อนเนาะ
This is GoPro, huh?
คี
มันเป็นอันที่หมา
Yes
GoPro. Huh?
ม้าเห็นใน
yes
นี่
That's cool. I have heard a lot, a lot of good things about GoPro.
<laughs>
Like you can put it at, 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 at your hat, right? Like this, and then you can go like looking down, and then you can see really nice, right?
Yeah
Yes.
yeah yeah
It's a good quality, right?
yeah
<laughs>
And you can you do video blogs with this video blogs.
Video. Yes.
Really, you're you're, you're on YouTube.
ไม่เอาแบบนี้แบบนี้หมาเกลียดมากเลย
No.
เอาเหรอ
<laughs>
I've I've been checking on YouTube like people who put video blogs, you know?
<laughs>
It's like uh, they put some uh, how they travel and how they do.
I post in Facebook private <laughs> private for me.
ไป
<laughs> Yes.
นี่มันไม่เห็นบอกราคาเลย
เดี๋ยวเขียนนั่นอืมสวยเหอะ
ก็แบบนี้ชุดประจำชาติเขา นี่ไง เอสโตเนีย Grilled lamb กา grilled lamb แรกน่ากินเนาะสิบห้ายูโร
มันต้องอย่างนี้แล้วมั้ง
น่ารักเหอะนี่ไง grilled lamb
How much for this menu? ยี่สิบเอ็ด
แปดร้อย
สี่สองแปดแปดร้อย
แปดร้อยแล้วอันเนี้ย
ก็เอาสักสองสามอย่างแล้วก็กินด้วยกันนะ
อันนี้
Mixed grill
big set
Uh, this is for two person.
for two person.
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรสองคนกินเหรอ
This is fish.
เยอะ เยอะมาก
Fish.
This is meat.
ปลา อันนี้
เอ่อ
English, this.
น่ากินอ่ะ
Mixed meat meat this is a
Mix.
beef too.
One moment.
<laughs>
อันนี้อะไร
แกะไส้กรอก
Meat and grill meat for two
Grilled meat grilled meat for สองสำหรับสองคน
อืม
We don't เอ่อ she don't eat เอ่อ beef.
Beef <laughs> ม้า
Oh, it's not beef.
No beef
Not
อ๋อ no beef.
อันนี้หมูป่าใช่ปะ
นั่นอันไหน no beef
เนี่ย no beef
เนี่ย แล้วเนี่ยนี่อะไร
อันนี้ปลาก็ไม่มีเหมือนกัน
อันนี้กวาง อยากกินหมีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี ไม่มีทั้งสองจานเลย
เนี่ย
Is bear
yes.
อืม
ไหนอะเมนู bear
We can eat bear.
นี่เหรอนี่เหรอ
อยากกินหมี
เท่าไหร่อีหมี
เอามาหนูยังไม่เคยกิน <laughs>
กินบ้าบ้าบอบอบ้าบ้าบอบออยู่บ้าบ้าบอบอกินเลย
โอเค ไปนั่งไป
โอเคแล้วอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อแกะ เอาร้านนี้เนาะ
โอเคยังพอไหว
ไปไปนั่งไป
โอเค
ที่เพิ่ง
ขอถ่ายรูปหน่อยสิ
<laughs> เออมา
Can can we take
ตัวเองเอากล้องนี้สิ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อันนี้แหละนี่แหละ
ไม่เอาทางนี้
อ๋อ โอเค
โอ้ ยและ
<laughs>
แม่ครู
เราจะจบกันด้วยภาพนี้ เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะ
โอ้